สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหู พารวยนะครับในวันพฤหัสที่หนึ่งตุลาหกสามนี้ครับเหมือนเดิมครับ คนไทยทั้งประเทศของเราก็รอลุ้นในวันนี้นะครับรอลุ้นว่าจะเอ้วันนี้มีโชคลาภไหมอ่านะครับมีโชคลาภเข้ามาไหมลุ้นว่าตัวเลขอะไรหรือดวงดาวอะไรที่โคจรเข้ามาตรงนี้นะครับผม มากันเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ผม อาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือนามฉายาหมอดูหน้าโหดครับผมจะใช้ศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานกับการจับยามอัฐการหรือยามนาฬิกา เข้ามาผสมผสานกันมาแล้วถอดออกมาเป็นดวงดาวสี่ ดวงดาวให้ท่านได้เลือก นะครับว่า ในแต่ละวันนี้มีดวงใดดวงดาวอะไรที่โคจรเข้ามาอยู่ในวันนั้นๆนะครับโดยไม่มั่วนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มชื่อกลุ่มสิทธิกศิลานะครับ มีการวางตัวเลข ทุกๆวันนะครับมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับนะครับมีการจับคู่เป็นตัวเลขตัวเลขออกมาให้ท่านได้ เลือกเลยนะครับผมอ่านะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาว ในอากาศให้เป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมนะครับมีเข้าเรื่องกันเลยนะครับในวันที่หนึ่ง ทุกคนก็รอคอยกันในวันนี้นะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยดวงดาวดวงแรกก็คือดาว อังคาร ดาวแห่งการพนันด้านถูกกฎหมายถ้าซื้ออย่างนี้ถ้าจะซื้อนะขอถ้ามีเอาตัวนี้ก็ซื้อพวก หวยรัฐบาลหรือฉลากกินแบ่งตรงนี้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับดาวแห่งการเงินและความรักหรือจับคู่กันเบ่งก็คือคู่มิตรนะครับ คู่มิตรนะครับ นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธเลขสี่นะครับ มาจับอีกตัวหนึ่งก็คือดาวเสาร์เลขเจ็ดจับสองตัวนี้ก็กลับกลายเป็นคู่สมพลนะครับผมคิดอะไรที่โครงการใหญ่ๆตัวนี้ต้องมีตัวนี้นะครับ ระยะยาวๆนะครับจับ สี่ดวงดาวดวงนี้หรือสองตัวหรือตัวเดียวสุดแต่ถนัดนะครับลองดูครับตัวเลขพวกนี้สามารถที่เอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับ วิเคราะห์กันมา กันแต่ละแต่ละวันนี่แทบจะเส้นเลือดแทบจะแตกเลยนะครับกว่าจะออกมาพยายามจะให้ตัวเลขตัวนี้เข้าให้ได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุด ตัวให้เป็น ให้ท่านได้ไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันได้ค่ากับโค้งกับข้าวไม่จำเป็นจะต้องทุ่มสุดตัวนะครับได้วันละนิดวันละหน่อยก็เพียงพอแต่เราสามารถที่จะหารายได้แบบนี้ทุกๆวันผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับแอดไลน์ส่วนตัวผมมาหรือมีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมโม้จริงไหม จับตัวเลขจับดวงดาวแล้วมันได้ค่ากับข้าวจริงหรือเปล่านะครับแอดมาครับบอกมาจากศาลาหูพารวยนะครับผม วันโปรโมทของวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมใกล้จะมาถึงนี้นะครับสิบโมงถึงเที่ยงนะครับ อ่านะครับผมอาจารย์กิติภูมิ นะครับจะมีการเปิดคอร์สสอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานขั้นพื้นฐานฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอมีแค่อย่างเดียวคือตำราเสียค่าตำราหนึ่งเล่มนะครับเสียค่าตำราหนึ่งเล่มสอนที่สถาบันตักศิลาเลยของเราหรือมูลนิธิตักศิลาของเราโดยมีท่านอาจารย์ยา นะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับอ่านะครับในช่วงนี้ก็ขอโปรโมทมูลนิธิของเรานะครับอ่านะครับในการเสิร์ชสอนฟรีเนี่ยก็ก็คืออยากจะโปรโมทมูลนิธิของเราว่า มูลนิธิตักศิลาของเราเป็นจุดศูนย์รวมนะครับในการทำงานเพื่อคนอื่นนะครับเพื่อคนอื่นมีการแจกทองแจกทานอะไรเยอะแยะอีกมากมายมานะครับ ท่านจะร่วมบุญร่วมทานหรืออยากจะมาพูดคุยกันที่สถาบันก็ได้นะครับเชิญนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับอ่านะครับผม อ่าวันนี้ผมขอ อวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ขอให้รวยเฮงๆปังๆกันได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับผม